ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ร้าน อ๋อ นี่นะคะ เรามาอยู่ร้านนี้แล้วนะคะ เอาอะไรปั่นกินดีนะคะ
ไว้ก่อนก็ได้ นั่งพักก่อน
เอาบลูเบอร์รี่แก้วนึงค่ะ นี่เรามาอยู่หน้าศาลชลบุรีนะคะ
บลูใช่ไหมคะ
บลูค่ะ มาดูต้นไม้นะคะ ต้นไม้เยอะมาก แล้วมีของขายด้วยนะคะ เฮ้ย ล้วงจกให้หน่อย เปิดเดี๋ยวจกให้ จกตังค์นะคะ สดๆ มากเลยนะคะ เท่าไหร่คะ
25
25 นะคะ นี่น่ากินมากเลยนะคะ นะคะ เมื่อกี้เราได้ยาล้าง ยาน้ำยาทาเล็บนะกับแตงโมนะ แตงโม เอาของหนักก่อนเลยนะ ตอนนี้ถึงตลาดบางพร้าวแล้วนะคะ กำลังแวะซื้อโสมทวินนะคะ มาหาโสมทวินนะคะ ทาขานะ แก้ปวดขานะคะ พอขับเริ่มชอบปวดขานะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ แบบ